ได้มั้ง
ไม่ถ่ายนะ
เฮ้ยตัวเองเมื่อกี้เราเล่นเกมเนี้ยมันโคตรเลยอ่ะอุ้ยมันตั้งกล้องได้นี่หว่า อันเนี้ยมันคือเหรียญเล่นเกมนะเมื่อกี้เราไปถ่ายรูปกันมาเห็นปะ โอ้โหไม่ได้ตั้งตัวเลยอีดอก
ถ่ายฮะ Socialcam
เนี่ยตัวเองมันจะเป็นอย่างเงี้ยแบบว่า
อัน Socialcam
เขาจะให้เราเลือก
อัน Socialcam ยิงเหรอ ถ่ายวิดีโอ
พื้นภาพหลังอ่ะว่าแบบ
ถ่ายวิดีโอ
ตัวเอง
โอ้ยเต้ย
แล้ว
ถ่ายวิดีโอ
ถ่ายปุ๊บไอ้เหี้ยเดี๋ยวพาไปดู เนี่ยตัวเองมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมที่เขาถ่ายให้ดูมันจะเป็นอย่างนี้ ให้ถ่ายรูปใช่ไหมสมมุติว่าเราต้องเลือกในนี้เลือกว่าภาพพื้นหลังเราจะเอาเป็นแบบไหนปุ๊บแล้วมันก็จะถ่ายทีเดียวรวด6 ครั้งแล้วก็แปะแชะแชะแชะใช่ไหมแล้วเราก็รอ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 ปุ๊บมันก็จะมาอีกห้องหนึ่งห้องนี้ มันจะมาให้เรา แต่งภาพนี่คือปากกานี่คือปากกาแต่งภาพนะจ๊ะตัวเองปุ๊บแต่ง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 ไปแล้วก็โอเคปุ๊บใช่ไหมแล้วเราก็จะมารอตรงนี้ เราจะมารอช่องนี้แล้วมันก็จะมาออกมาเป็นอย่างนี้จ้า แล้วถ่ายได้6 รูปมันก็เอาออกมาให้เป็นแผ่นอย่างนี้เลยมีตั้งหลายรูปแล้วก็สามารถแกะไปแปะได้นะจ๊ะแล้วทีนี้เราก็ไปแลกเหรียญมาอีก ราคาถ่ายรูปมา180นะตัวเองแล้วเราก็จะมาเล่นเกมนี้เราก็เล่นแล้วด้วยแหละ ก็สนุกเวอร์แต่ว่า มันจะไม่ค่อยสนุกเท่าอันนี้ เห็นปะเห็นเด็กน้อยฝรั่งเล่นปะ มันจะเป็นแบบเห็นปะ ที่เด็กฝรั่งเล่นคือมันจะขยื่นได้แบบว่าไปตาม step อะไรอย่างเงี้ยตัวเอง แต่ว่าอันนี้ก็สะเทือนไม่ได้เรารอฝรั่งเล่นเสร็จเราถึงจะไปเล่นอันนั้นนะจ๊ะอุ้ยฝรั่งเล่นเสร็จแล้วป้าเอ๋เราไปกันเถอะเฮ้ย <laughs> รีบเขา ตัวเองมันเป็นอย่างนี้นะเดี๋ยวจะอ่านให้ดูนะตัวเอง
14, 13, 12, 11, 10, 9,
ป้าเอ๋
7, 6, 5, 4, 3, 2,
เราจะหยอด4 เหรียญนะตัวเอง ไอ้4 เหรียญไหมวะอีดอก 8 เหรียญ
เหรียญเหรียญ
โอ้เครื่องนี้หยอด8 เหรียญจ้า
เนี่ย
เป็นมัน เพื่อความ เราหยอดเสร็จแล้วเราก็มาเลือกกันนะจ๊ะ
สตาร์ทสตาร์ท
สตาร์ทตรงไหนอะไรอีกเนี่ย
มึงหยุดดิกดหยุดเดี๋ยว
อ๋อเฮียสตาร์ทตรงกลาง
ก็เลือกอันไหนวะ
อ๋อนี่ไง
นี่เอาด่านที่แบบมัน
เอาด่านมัน
อ๋อกูเอาน้ำเลยเหรอ
เอานี่แหละเอาไหน
นี่วะ เออนั่นแหละ
เอาหน้าไหม
เออ ยิงเออ
<laughs> สนุกอ่ะเอายัง
นั่นเลย เหลือกี่เหรียญสองเหรอ
เหลือเหรียญเดียว เร็วๆสิ มันเวอร์ เห
เหรียญเลย
มือนเกมสามมิติอ่ะ มาแล้ว
เฮ้ย
Get out of my way.
อันนี้ขับเรือด้วยสัตว์
เออครับเรือ
This is strange. It's too quiet.
รอนิดนึง
This area should be crawling with monsters.
โอ้ ยรอ
Perhaps it's the calm before the storm.
Everyone, be prepared.
Hang on!
เอออยู่กับมึง
ว้ายโทรศัพท์กู
เออ
ว้ายโทรศัพท์ล้มจ้ะ
เฮ้ยอีเหี่ยว
They're coming at us.
เขาบังคับเรือไหมวะอีเหี่ยวมึงด้วยแล้ว แม่ง
มาแล้ว โอ้ยโดนแดด อ้าว